ฉันเห็นผู้ชายคนนึงนั่งอยู่ในรถบรรทุก เขาเหมือนเขาขยับแขนแปลกๆ แล้วก็มองมาที่ฉันตลอดเวลา เขากำลังช่วยตัวเองอยู่ โอเค คลิปนี้จะเป็นคลิปอ่านประสบการณ์ที่คนใน Reddit เขาเคยประสบ <laughs> พบภัยกับคนแปลกหน้า คลิปทดลองละกันว่าอะเราอยากทำเป็นเวอร์ชั่นคลิปยาวขึ้นมาหน่อยสำหรับใครที่อยากหาคลิปที่ฟังแล้วก็หลับไปเลย หรือว่าฟังตอนทำงานแล้วกันเนาะ ก็ <laughs> อาจจะเป็นแนว ASMR ที่ไม่ใช่เป็นการพูดกระซิบใส่ไมค์เนาะ เป็นการเล่านิทานก่อนนอนสำหรับฉบับผู้ใหญ่แล้วกัน คอมเมนต์แรก ฉันทำงานเป็นพนักงานแคชเชียร์ที่ร้านแห่งหนึ่ง มีครั้งหนึ่งที่ฉันต้องช่วยผู้ชายคนหนึ่งที่เดินเลือกซื้อเสื้อผ้าผู้หญิง ตอนนั้นเป็นช่วงใกล้วันฮาโลวีน ฉันก็เลยถามเขาว่าเขาว่ากำลังจะทำชุด costume ด้วยตัวเองหรือเปล่า ถึงได้มาหาเสื้อผ้า เขาบอกว่าใช่ ฉันก็เลยถามต่อว่าเขาจะแต่งเป็นอะไร เขาตอบว่าเขาจะแต่งเป็นเหยื่อที่ถูกข่มขืน เออ <laughs> ซึ่งเจ้าของโพสต์ก็รู้สึกแปลกมากที่ เออใครจะเลือกสิ่งนี้เป็นชุดในวันฮาโลวีน คอมเมนต์ต่อไป ครั้งหนึ่งฉันกำลังนั่งกินข้าวเที่ยงอยู่ในลานจอดรถ แล้วฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถบรรทุกตรงข้ามฉัน แล้วเขาเหมือนเขาขยับแขนแปลกๆ แล้วก็มองมาที่ฉันตลอดเวลา มันชัดเจนมากว่าเขากำลังช่วยตัวเองอยู่ ฉันเลยสตาร์ทรถและตั้งใจจะขับออกไป แต่ทันใดนั้นฉันก็เปิดประตู ขอโทษค่ะ <laughs> ไม่ใช่สิ เขาก็เปิดประตูออกมา ฉันคิดว่าเขาพยายามจะโชว์ให้ฉันดู ก็เลยรีบขับออกไป หลังจากนั้นเขาก็ปิดประตูและขับรถตามฉันมา โชคดีที่ออฟฟิศของฉันอยู่ใกล้กับห้างใหญ่ ฉันเลยเลี้ยวเข้าไปจอดในห้าง โชคดีที่ตอนนั้นลานจอดรถมีรถอยู่เยอะมาก เขาขับรถวนไปวนมาตามแถวเหมือนกำลังพยายามหาฉัน สุดท้ายฉันก็หาจังหวะขับออกไปและกลับมาที่ทำงานได้อย่างปลอดภัย ฉันในตอนนั้นที่อายุ ยี่สิบสอง ตกใจมากจริงๆที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้กับตัวเอง คอมเมนต์ที่สาม อันนี้ยาวหน่อยนะ ในปี สองพันหนึ่ง มีวันหนึ่งที่ฉันไปซื้อของที่วอลมาร์ท ตอนนั้นฉันกำลังตั้งท้องลูกคนแรก ตอนนั้นท้องฉันดูใหญ่มากเพราะใกล้กำหนดคลอดแล้ว หลังเดินซื้อของไปสักพัก ฉันเริ่มสังเกตเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตามฉันไปในทุกแผนกที่ฉันเดินไป เธอดูเหมือนจะอายุประมาณ สามสิบ กลางๆ พอฉันเดินไปที่โซนเสื้อผ้าเด็ก เธอก็เริ่มเดินเข้ามาชวนฉันคุย ตอนแรกสิ่งที่เธอถามมันก็เป็นคำถามทั่วไป เช่น ลูกในท้องอ่ะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่เขาก็ชวนฉันคุยไปเรื่อยๆ แล้วคำถามก็เริ่มแปลกขึ้น เธอถามฉันว่าฉันแต่งงานหรือยัง ฉันมีบ้านหรือว่าฉันอยู่ในอพาร์ตเมนต์ เธอพูดถึงสำเนียงของฉัน แล้วก็ถามว่า เอ้ย ฉันมีคนรู้จักในพื้นที่หรือเปล่า เป็นคนต่างถิ่นใช่ไหม มีคนจะมาเยี่ยมช่วงคลอดไหม ซึ่งฉันมาจากมิชิแกน แต่ว่าตอนนั้นน่ะ ฉันประจำการอยู่ที่ฟลอริดา คือบรรยากาศตอนนั้นมันน่าอึดอัดมากๆที่ฉันต้องมาตอบอะไรแบบนี้ ตอนนั้นน่ะฉันอายุยี่สิบ ซึ่งก็อายุยังน้อยเนาะ <laughs> แต่ก็แต่งงานแล้ว และฉันกับสามีทั้งคู่ก็เป็นทหารประจำการ พวกเราเช่าบ้านอยู่นอกฐานทัพ ฉันก็พยายามจะตอบเธอไปแบบสุภาพว่าคือใช่ พวกเราก็ตื่นเต้นเรื่องลูก แล้วก็พยายามจะฉีกตัวออกมาจากผู้หญิงคนนี้ หลังจากนั้นเธอก็เริ่มเดินตามฉันมาแบบโจ่งแจ้ง เธอพูดตามหลังฉันว่า เอ้ย สามีของเธออะ เขารออยู่ข้างนอกเนาะ พวกเขาสามารถช่วยฉันขนของไปส่งของที่บ้านได้นะ ตอนนั้นฉันรู้สึกกังวลมาก ฉันบอกเธอว่าไม่เป็นไร คือขอบคุณที่อาสาจะช่วยนะ คือสามีของฉันตอนนี้ก็อยู่ที่บ้าน แต่เธอก็ยังไม่ยอมหยุด บอกว่าพวกเขามีรถบรรทุกคันใหญ่ แล้วก็จะซื้อของชิ้นใหญ่ๆให้ลูกของฉันด้วย แล้วก็นี่ไงมีรถบรรทุกพอดีก็จะช่วยทุกของไปส่งถึงที่บ้านเลยนะ ฉันปฏิเสธไปแบบสุภาพกับเธอแล้ว แต่เธอก็ไม่ฟัง แล้วก็เริ่มแสดงท่าทีดุดันขึ้น จากนั้นเธอบอกว่าเธอจะซื้อเตาย่างให้สามีของฉันแทนแล้วกัน เพราะว่าฉันอาจจะไม่ได้ต้องการของของเด็ก ตอนนั้นฉันก็เริ่มตื่นตระหนกมาก เพราะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ปกติแน่ๆเลย ฉันเลยรีบเดินไปคิดเงินที่แคชเชียร์ เธอก็เดินตามไปเหมือนกัน แล้วไปคิดเงินตรงนั้น ซึ่งเผอิญเธอคิดเงินได้เสร็จก่อนฉัน เขาเลยได้ออกจากร้านไปก่อน ฉันที่มองตามไปก็เห็นเธอเดินจ้ำไปหาสามีที่จอดรถรออยู่ตรงริมถนนหน้าเครื่องขายน้ำอัดลมหน้าร้าน พวกเขานั่งอยู่ในรถบรรทุกเก่าที่คิดภาพแบบรถบรรทุกเก่าๆเนาะ ทรงเหมือนกล่องหน่อยสีเหลือง ตอนที่ฉันจ่ายเงินเสร็จและพยายามจะเดินไปที่รถของฉัน สามีของก็ลดกระจกลงแล้วตะโกนมาหาฉันว่า พวกเราช่วยเธอได้นะ เรายินดีจะช่วย ฉันบอกปัดอีกครั้งและรีบเดินไปที่รถของฉัน ฉันขนของขึ้นรถ ตอนที่ฉันขึ้นมานั่งบนรถ พวกเขาก็ยังอยู่ที่เดิม ฉันจึงเริ่มขับออกไป แล้วก็เริ่มสังเกตว่าเขาก็เริ่มขับตามฉันมา ฉันพยายามขับหนีพวกเขาที่ขับตามหลังจี้ฉันมาอยู่ เป็นเวลาหลายนาทีเลย ตอนนั้นฉันก็เริ่มกลัวแล้ว ฉันก็เลยพยายามขับรถไปรอบๆ เพื่อไม่ให้เขาตามได้อ่ะ อืม แล้วเขาก็ โอ๊ย เริ่มสับสนสรรพนามแล้ว เรื่องเริ่มน่ากลัว อ่ะ แล้วฉันก็เริ่มร้องไห้ด้วยความกลัว ตอนนั้นฉันต้องขับรถอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง ก่อนจะแน่ใจว่าพวกเขาไม่ได้ตามฉันมาอีกแล้ว ก่อนจะรีบตรงกลับบ้าน เพราะฉันรู้สึกปวดฉี่มาก ฉันอายุ ยี่สิบสี่ แล้วในตอนนี้ที่เล่าเรื่องนี้ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรก แล้วก็ไม่กี่ครั้งในชีวิตที่ฉันรู้สึกได้ถึงความกลัวในขั้นนั้นน่ะ อันนี้เราไปอ่านคอมเมนต์ที่ตอบต่อจากคนที่เล่าเรื่องนี้เนาะ มันค่อนข้างน่าสนใจ อ่ะ เจ้าของเรื่องเนี่ยเขาก็เลยมาตอบต่อว่าตอนเนี้ยคือพอเขาอายุมากขึ้นเขาก็คิดย้อนไปว่าตอนนั้นน่ะคือตัวเองดีกับคนแปลกหน้ากว่าตอนนี้มากๆเลย เพราะว่าที่บ้านเขาก็สอนมาแบบนี้ว่าเอ้ยใครเข้ามาพูดอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัว เออแล้วมีอีกคนมาเม้นตอบว่าหลายเคสอะผู้หญิงอายุน้อยอาจจะเจอกับอะไรแปลกๆแบบนี้เพราะว่าดีกับคนแปลกหน้าเจ้าของเรื่องเขาก็มาตอบต่อเนาะว่าคือตอนที่เรื่องเกิดอะในท้องของเขาเป็นลูกชายคนโตหลังจากนั้นเขาก็มีลูกสาวอีกสามคนซึ่งคือเขาก็ยอมรับเนาะว่าโลกเนี้ยมันอันตรายอะมันเกิดได้กับทุกคนแหละแต่ว่าเขาก็เป็นห่วงลูกสาวมากๆเหมือนกันที่จะเจอเรื่องแปลกๆแบบนี้ที่ <laughs> ที่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงยิ่งถ้ายิ่งถ้าเป็นเด็กอะยิ่งถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่ดูอายุน้อยอะไรแบบเนี้ยเหมือนจะดึงดูดกับคนที่ไม่ประสงค์ดีอะง่ายกว่าเขาก็หวังว่าเออลูกของเขาอะจะพยายามทำตามสิ่งที่เจ้าของเรื่องอะเขาสอนว่าเอ้ยคือมันปกติแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของเรามากๆที่เราอะไม่ต้องเกรงใจคนอื่นแบบพาตัวเองออกมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเลยแล้วมันก็โอเคที่เราจะส่งเสียงดังหรือโวยวายเพื่อจะขอความช่วยเหลือให้เราอะปลอดภัยอันนี้ก็มีคนมาเม้นตอบต่ออีกเนาะแล้วว่าเขาคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะผลักดันให้เด็กคนนึงอะโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่เขาจะกล้าท้าทายกล้าจะต่อต้านกับคนที่จะมาคุกคามพวกเขาก็คือการที่พ่อแม่หรือว่าโดยเฉพาะหลายๆครอบครัวแล้วกันที่พ่อจะเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวเป็นคนที่เหมือนเสียงดังที่สุดสนับสนุนเวลาพวกเขาแสดงความคิดเห็นเวลาเขาพยายามจะต่อต้านอะไรสักอย่างหนึ่งให้ฟังพวกเขาเพราะว่าครอบครัวที่ใส่ใจแล้วก็เคารพความคิดเห็นเหล่านั้นแบบจริงจังกระตุ้นให้เด็กมองให้รอบด้านเงี้ยสิ่งที่ครอบครัวคิดอะมันอาจจะเป็นความคิดที่ผิดได้เนาะคือควรให้เด็กอะพยายามใช้เหตุผลที่เขามีสามารถใช้โน้มน้าวหรือโต้แย้งกับครอบครัวได้เพราะว่าคือผู้ใหญ่ในครอบครัวเป็นคนที่กุมอำนาจเนาะเบ็ดเสร็จเลยในครอบครัวสำหรับในสายตาของเด็กซึ่งการต้องการให้ลูกปฏิบัติตามโดยไม่ให้พูดจาโต้แย้งได้เลยอะคือคนที่เอื้อให้ลูกในอนาคตนะเขาจะตกเป็นเหยื่อของคนนอกครอบครัวคนที่ไม่หวังดีเพราะว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวนั่นแหละที่กดดันแล้วก็ลงโทษสัญชาตญาณการปกป้องตัวเองของลูกอะมาตั้งแต่เด็กๆคนที่ไม่หวังดีอะก็จะใช้ประโยชน์จากการเลี้ยงดูแบบนี้นี่แหละเป็นช่องทางในการควบคุมแล้วก็ทำร้ายพวกเขาเรื่องสุดท้ายละคนเล่าเป็นผู้ชายเนาะคืนนึงตอนอยู่ที่บาร์มีผู้ชายคนนึงเดินเข้ามาหาผมกับแฟนแล้วถามเราว่าเราได้ยินข่าวเรื่องคดีฆาตกรรมในดิวไบรตันเมื่อเร็วๆนี้หรือเปล่าเราก็บอกไปว่าไม่นะไม่เคยเห็นข่าวนี้แล้วเขาก็เริ่มเล่าให้พวกเราฟังว่าเหยื่อในข่าวนั้นคือแฟนของเขาเองเช้าวันถัดไปผมก็ไปเห็นข่าวว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมในคดีเนี้ยถูกถูกดำเนินคดีแล้วซึ่งก็คือแฟนของเหยื่อเป็นผู้ชายที่พวกเขาเจอกันที่บาร์นั่นเองก็ มีความแปลกในความที่เหมือนอยากจะเล่าเพราะว่าอยากจะแบบ get it off his chest หรือเปล่า เรื่องที่เตรียมมามีประมาณนี้ ก็ขอให้ทุกคนฟังนิทานสอนใจก่อนนอน อันนี้ด้วยข้อคิดที่ว่า <laughs> คนแปลกหน้าก็อาจจะน่ากลัวกว่าผีนะคะ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์สุดๆ โอเค ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ เล่าเรื่องไปเรื่อยๆแบบนี้โดยที่ไม่ได้ให้ เออไม่ต้องมี reaction อะไร ให้เล่าเรื่องให้ทุกคนคิดตามไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ เอ่อ ถ้าสนใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อย Subscribe ให้เราเป็นกำลังใจให้เราก็ได้จะได้ทำคลิปที่ยาวกว่านี้ แล้วก็อาจจะให้มันเต็มตัวไปเลยว่าฟังสำหรับก่อนนอน หรือว่าจะเป็นแบบอ่ะฟังสำหรับทำงานเราจะได้ push คอนเทนต์เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เพราะว่า vibe มันก็ต่างกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ให้เป็นเล่าเรื่องสบายๆแบบนี้ก่อนละกัน แบบ <laughs> รูปตุ๊กตาไปเรื่อยๆนี่แหละ โอเค ขอบคุณที่ทุกคนมาฟังกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ